พระฤาษีพ่อแก่หลังยันเต็ม เนื้อดินผสมผง หลวงปู่ทองวัดราชโยธา กรุงเทพมหานคร สร้างราวปี สองสี่หกศูนย์ ถึง สองสี่เจ็ดศูนย์ หลวงปู่ทองท่านเป็นศิษย์ผู้น้องของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี และเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่แสงวัดมณีชลขันธ์ หลวงปู่ทองท่านเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเผือกวัดกิ่งแก้ว หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม หลวงพ่อแช่มวัดฉลอง หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง หลวงปู่พักวัดบึงทองหลาง พระประหลัดหุ่นวัดนวลจันทร์ และเกจิอีกหลายท่าน พระฤาษีพ่อแก่เป็นอีกหนึ่งพิมพ์ที่ได้รับความนิยมมากนะคะ ช่วยให้ประสบความสำเร็จและเป็นเมตตามหานิยม ช่วยให้ค้าขายดี เพิ่มโชคลาภ แคล้วคลาดปลอดภัย และพระของหลวงปู่ทอง นับวันราคาก็ขยับขึ้นทุกที เพราะพุทธคุณท่านช่วยให้คนสำเร็จมาแล้วมากมาย พระองค์นี้สวยมาก สวยเดิมๆ แท้ดูง่าย สนใจสอบถามได้ที่คอมเมนต์หรือ Line มาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ